สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ครับพาน้องอาย มาเดินครับมาเดิน แวะหาเพื่อนๆครับผม อายทำอะไรอายมาอายมา มาเป็นมามามา เดิน เย้ มามา มา ที่ผมอยู่นี่ครับก็เป็นศูนย์โคชศึกษาครับที่เป็นที่ช้าง ในโครงการอยู่ครับ นี่ก็จะเป็น มาน้องๆช้างครับ ที่อยู่ในโครงการครับ มามามานี่มา มามา น้องอายน้องอายแวะข้างทางแวะตลอดเลยมา มา มา ถึงมามามา มา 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 ไป นี่ก็จะ ช้างพลายครับ <coughs> ก้อยก้อยก้อย ก้อยน้องอายจะรีบไปไหนเนาะน้องอายเนี่ย ครับเดิน เดินเร็วมากเลยครับ ก้อย มามา
น้องอายแฟมิลี่
น้องอาย
หายหน้าหายตาเลยนะครับผมไปไหนครับไปไหน
ฮะ
ไปไหนครับ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิป ถ่ายคลิปใส่ มา เย้ เฮ้ย ก็เจอเพื่อนครับผมเพื่อน เฮ้ย ฮะ ได้จูน่ะ เสียงเดือบ่ ครับก็เป็นเพื่อนช้างเพื่อน ในจะบอย <laughs> บอยลำใหญ่ น้องช้างครับ ก้อยก้อยก้อย พี่เบนมือ แม่ อืม ไอ้หูจะหน่ายอยู่ ก้อย ค่อยค่อย ค่อย อ่ะ <laughs> เออ อ่าเห็นต้นไม้ครับน่าจะคันนะครับเดี๋ยวให้น้องอ่า ถูต้นไม้แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เป็นบริเวณที่ อยู่ของอ่าพ่อควานครับ ควานแล้วก็ ช้างที่อยู่ในโครงการครับ เป็นบริเวณ ฐานนู้นก็จะเป็นอ่าพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ พ่อพลายโชคชัยครับ เออ <laughs> น้องอายเสร็จยังน้องอาย มามามาเคเค อายป้ามา มามา เดี๋ยวก็จะพาน้องอายเดินต่อเลยครับ วันนี้ก็จะพาไปหา น้องด้วยครับหา น้องอ่าน้องลำไยครับผมก็เป็นญาติ ก็ออกมา พาน้องอาย ออกกำลังกายด้วยครับ ตอนนี้ก็มาถึง ที่พักของลำลำไยแล้วนะครับผม ก็ ก็ยังพูดคุยกันอยู่ครับ โอ้ ครับ เย้เนาะ ดูครับว่าน้องอายจะออกอาการไงครับ ครับก็ดีใจครับลำไยครับ ก็นานๆเจอกันทีครับ วันนี้ก็พาน้องอายครับแวะมา หาอาลำไยด้วยครับลำไยก็เป็นเป็นหลานนะครับผมหลานของ อ่า เป็นลูกเป็นลูกของน้องแอมนะนะครับผม น้องอายกับน้องแอมก็เป็นพี่น้องกันครับ ส่วนลำไยก็เป็นลูกของน้องแอมนะครับผมก็เป็นหลานของน้องอายครับ นะครับ ลำไยก็ทักทายครับ พูดกับ น้องอายว่าสบายดีไหม <laughs> ก็ระยะทางเดินมาครับก็ประมาณสามกิโลครับ ก็เดินมาตั้งแต่ที่พักของ อ่าน้องอายนะครับ มาหาลำไยก็ระยะทางสามกิโลไปกลับก็หกกิโลครับ นะครับก็เยี่ยวแตกครับเยี่ยวแตกก็เป็น อ่าธรรมชาติครับธรรมชาติของ อ่าอ่าน้องช้างนะครับก็เวลาเจอกันเวลาดีใจก็เยี่ยวแตกขี้แตกนะครับ ส่วนน้องอายก็ เยี่ยวแตกลำไยก็เยี่ยวแตก มาอายไปไหนอาย ใส่น้องอายหิวครับอยากกินอยากกินอ้อยครับ เอาเอา ลำไยก็ทับมาแล้วครับสงสัยน่าจะ อ่าเดี๋ยวจับเลยครับ เอา เอ๊ะ ครับดูหางชี้นะครับ <laughs> ยังพูดคุยกันอยู่ครับทักทายกันอยู่ครับ เอา เอ๊ะ เอา เดี๋ยวปล่อยให้ วันนี้ก็มาปล่อยให้น้องอายพูดคุยกับลำไยนะครับผม ดูลำไยทำครับลำไย <laughs> ไม่รู้เขาพูดอะไรกันนะครับ น่าจะถามเรื่อง เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมประมาณนี้นะครับ <laughs> อืม แล้วก็ตอบกันไปตอบกันมานะครับ ไม่รู้ว่า น้องอายกับลำไยพูดอะไรกันนะครับ <laughs> เย้ เนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ น้องอายครับน้องโอ้น้อง ลำไยครับเอางวง จับหัวบ่า น้องอายครับ ก็อยากพามาทุกวันนะครับผม เพื่อให้น้องอาย ได้มีเพื่อน เพื่อนอ่า เพื่อนเล่นเพื่อน อ่าจะได้อยู่ด้วยกันนะครับผมน้องอายจะได้ไม่ ไม่เครียดครับ นะครับดู รู้สึกว่าลำไยไม่อยากให้น้องอายออกไปนะครับจะเรียกไว้ตลอดเลยครับ อายมามามา ครับลำไยครับ ลำไยน่าจะอายุประมาณ ตอนนี้น่าอายุมาอ่าสิบแปดสิบเก้าปีได้ครับ ลำไยก็เคยมีลูกหนึ่ง หนึ่งเชือกแล้วนะครับ นะครับจะออกอาการแบบ อยากเล่นกับน้องอายนะครับ เอา โอ้ย น้องอายน้องอายใส่เดินมาไกลครับเริ่ม น่าจะน่าจะหิวครับ ก็ เดินดมซ้ายดมขวาอยู่ครับ เอ๊ะ ก้อยก้อย เอ๊ะก้อยก้อยเล่นมวย มามา ลงกลัว กลัวน้องน้องเขาเล่นแรงนะครับผมมา เดี๋ยวเอาน้องออกแป๊บนึงครับเอา เอา ก้อยก้อย เฮ้ มาเอา มาเอา เล่นมา มามา มากี่แม่มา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  มาเดี๋ยว ก็ นี่ก็เป็น เป็นบ้านของอ่าลำไยนะครับผม ทางนู้นก็จะเป็นแม่เขียวครับแม่เขียว ครับเดี๋ยว ก็มีนะครับ มีรถอ่าแมคโครมาด้วยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องช้างจะตื่นหรือเปล่า นะครับเป็นพ่อควานของแม่เขียวนะครับ โอ้ย <coughs> นี่แม่เขียวก็ยังยืนกินหญ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพ่อควานก็ต้องขอทำการ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม พังน้องอาย Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม